สวัสดีครับ เจอกันนะครับวิดีโอนี้นะครับ ผมได้สั่งไมค์นะครับ เป็นไมค์ CAROL นะครับ สั่งมาใช้กับกลองชุดนะครับ เป็นไมค์แยกนะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ เราจะมาแกะกล่องกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 นะครับ เดือนมีนาคม พศ 2568 นะครับ มาแกะกล่องกันเลย ข้างในจะมีอะไรบ้าง ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับทางร้านก็แพ็คมาให้ดีนะครับ นี่เลย CAROL นะครับ มาแกะออกมา รุ่นนี้นะครับ GO-23 นะครับ ตัวกล่อง มาดูข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้นะ ตัวนี้คือวันที่นำเข้ามานะครับ วันที่นำเข้ามา 2024 ไมโครโฟนอะไรเนี่ยเขาระบุไว้ For Snare and Tom GO-23 CAROL ผู้นำเข้าจัดจำหน่าย ศูนย์การค้าบริษัทณัฐพงษ์เซล เซอร์วิสจำกัด ครับณัฐพงษ์ผมก็ไปบ่อยนะผมไปกรุงเทพผมก็จะไปแวะณัฐพงษ์นะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะครับ นะมาดูข้างในกันเลย แกะออกมามีอะไรบ้าง แกะมาก็จะเจอ กับ manual ไม่ใช่ manual นะครับ บอก Frequency Response นะครับ ประมาณนี้ Frequency Response แล้วก็ ขั้วต่อสัญญาณบวกลบ นะครับก็ตามนี้ประมาณนี้นะครับ ไต้หวันนะครับ นี่เขาระบุไว้ไต้หวันนะ ไมแคโร ด้านหน้ามีอะไร จะประมาณนี้ ตรงนี้ก็มี ฟองน้ำ นะครับกันกระแทก เปิดออกมาก็ไม่หนาบางๆนะ ด้านในก็จะมีตัวไมค์นะครับ มาดูตัวไมค์ก่อน นี่คือตัวไมค์ ตัวไมค์ โอ้ดูสวยนะครับ ผมสั่งมาหลายตัวแล้วแหละ นี่จะเป็นตัว ที่ 1 2 3 4 ตัวที่ 5 นะครับ แล้วก็นี่มีขาล็อก นี่อุปกรณ์นะครับ ประมาณนี้ นี่คือขายึด มาดูตัวไมค์กันเลย ดูว่าด้านในมีอะไร ไมค์ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ โอ้หัวไมค์นี่ประมาณนี้ บอกคู่ สมราคานะครับ แคโรนะครับ นี่เลยว่าไม่มีฟองน้ำ ผมจะมาใช้กับคาเบลนะครับ ติดกับคาเบล เรามาติดตั้งกันเลยครับ ตัวนี้ไม่มียางรอง หมุนเข้าไปก็โลหะชนโลหะเลยครับ ไปเรามาติดตั้งกันครับ ครับเราก็จะมาติดตั้งกันนะครับ ก็ ใส่ขาที่ให้มานะครับเนี่ย ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้จะอยู่ในตำแหน่งของ คาเบลนะครับ ก็จะฝากไว้กับคอทอม จากนั้นก็นำไมค์มานะครับ ก็หมุน อะแดปเตอร์นะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ติดตั้งง่ายมากนะครับ ไม่ ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรมากนะครับ อันนี้ชี้ไปทางไหนมันก็จะ รับเสียงทางนั้นนะครับ โดนคาเบลนะดูให้ดีนะครับ ว่ามันยังใกล้ไป ประมาณนี้พอไหม ก็ดูนะครับดูความเหมาะสมนะครับว่าเกะกะไหม ผมว่าส่วนตัวผมว่าน่าจะ ผมว่าประมาณนี้น่าจะพอดี ประมาณนี้ก็จะพอดีนะครับ โอเคก็หาสายไมค์มาต่อ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ สายไมค์มาต่อให้เรียบร้อย แล้วก็เอาสายไมค์มาต่อให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะ สายไมค์นะครับ ต่อเข้าไป หมุนหาดูครับ ก็จะมีเดือยล็อกอยู่ โอเค ก็ลองฟังเสียงดู ครับก็โอเคครับเสียงมา ปกติ ก็ลากันไปก่อนนะครับสำหรับวิดีโอนี้ ก็ เจอกันวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณที่รับชม รับฟังมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ กดติดตามด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ